สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่เฟิร์ส
วัดแสนสุข
วัดแสนสุขนะคะ น้องฟ้าคะวันนี้เราเข้ามาเข้าวัดทำบุญกันดีกว่าเนาะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวทะเลโอเคไหมคะ
ทำบุญอะไร
อุ้ย ตอนนี้เข้าสู่ช่องอะไรคะ
เปิดฟ้าแฟนฟรี
โอ้โห พี่เฟิร์ส เอาตื่นเต้นหน่อยหนึ่งสองสามเข้าสู่ช่องอะไรคะ
เปิดฟ้าแฟนฟรี
<laughs> โอเคค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเราจะไปที่วัดแสนสุขกันนะคะ ที่วัดนี้มีอะไรบ้างอะพี่เฟิร์ส
อืม
ก็ที่วัดนี้อะนะคะ
มันก็มีเมืองสวรรค์แดนนรกอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่มันจะมีประติมากรรมนะคะ สวยงามเลยนะคะ ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คสายบุญเลยนะคะ ของของแถวบางแสนนะคะ ไปค่ะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าวัดทำบุญกันนิดนึงนะคะ คุณพ่อ ตอนนี้เรากำลังจะไปแดนอะไรคะ น่าจะเป็นแดนนรกก่อนใช่ไหมพ่อ
คาดว่าเพราะดูตรงแล้วนะดูจากสภาพแล้ว
นี่ไปนรกก่อนเนาะหนักมาก
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะชมบรรยากาศภายในวัด ภายในวัดแห่งนี้กันนะคะ ก็จะมีรูปปั้นต่างๆนะคะ
เขาขี่ม้าด้วย
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนพระพุทธเจ้าก็เป็นองค์ชายมาก่อนนะคะ
เขาไม่อยากอยู่เลย
<laughs>
แม่เขาขี่ช้างที่โกรธมาก
ก็จะเป็น รูปปั้นต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะคะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้า เอ่อ ดินแดนนรกแล้วใช่ไหมคะพี่เฟิร์สใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นไทย monster เหมือน monster แหละแต่มันเป็นไทย monster
ว้าว
ไม่ร้อน
อันนี้ก็จะเป็นเป็นเปรตนะคะน้องๆ พ่อคะ ทำไมถึงเกิดมาเป็นเปรตคะพ่อ
ก็น่าจะเกี่ยวกับพวกทำบาปทำกรรม
การทำบาปทำชั่วนะคะ
ทำให้พ่อแม่เสียใจทำให้พ่อแม่ร้องไห้ ทำร้ายพ่อแม่
อันนี้ก็จะเป็นกระทะทองแดงนะคะน้องๆ
ตายแล้วจะไป monster ก็คือลำบาก
โอ้ อันไหนคะ อันนี้เหรอคะ ถ้า อ๋อ ถ้าติดยาเสพติดก็จะเป็นรูปปั้นอย่างนี้นะคะเป็นเปรต
เป็นเปรตวัว
อันนี้จับสัตว์น้ำ
วัวนะ
เป็นเปรตปลา
อืม
ลืมบุญผู้รู้พระคุณ เป็นเปรต
จริงๆการพาเด็กๆเข้าวัดแบบนี้ก็ทำให้เด็กๆมีความรู้นะคะ อย่างน้อยก็
มีหนัง
เราจะไม่ทำชั่วและทำบาปกันใช่ไหมคะพี่เฟิร์ส
พ่อลงไปดู
นี่เปรตเต่า
ไปค่ะ เราเดินกันเลยกันเดินเดินหน่อยนะคะเดินหน่อยนะคะ
แย่งอำแย่งอำนาจหน้าที่การงาน อิจฉา
อันนี้คือบุคคลที่ชอบอิจฉาริษยาผู้อื่นนะคะ
ชอบ
ก็จะเป็นเปรตกระต่ายนะคะน้องๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้คือเปรตใช่ไหม
ตัวแดงๆนั้นเป็นขาสีแดง
ใช่พ่อ
ฮะ
ใช่พี่เฟิร์ส
ไม่ไม่ไม่
<laughs> อ๋อ หมายถึงรูปปั้นหมีไม่ใช่พี่โถ
บุคคลผู้วาง
โอ้นะคะ
กินไส้
เปรตพญานาค
คือคนชั่วตกนรกก็จะโดนอีแรงกินไส้
ผู้รับจ้างวางเพลิงนะคะ ก็จะเป็นเปรตพญานาคนะคะ
ไส้
เอาไปค่ะ
อันนี้นักบวชทำทุจริต
โอ้ยดูสิพี่เฟิร์ส
ไม่ดีอ่ะ
เนี่ยถ้าคนทำชั่วมากๆนะคะน้องๆ
เนี่ยถ้าพวกชอบโกหกอ่ะ จะโดนแบบโดนนี่ไง
ก็อันนี้น่ะผู้โกหก
โกหกใช่ไหม
หลอกลวงเป็นนี่
เป็นไรคะ
หลอกลวงเป็น
เป็นเปรตงู ใช่ไหมคะ โกหกบ่อยๆก็ไม่ดีนะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจิตใจไร้เมตตานะคะ โห โดนควักไส้ออกมาเลยนะคะน้องๆ อันนี้อะไรคะพ่อ
ด่าพ่อด่าแม่อะไรอย่างนี้เปล่า
อืม
แต่สุดท้ายแล้ว
พ่อลองไปดูนู้น
ได้ได้เดี๋ยววนออกไปเลย
อันนี้ก็การลักขโมยฉ้อโกงหรือทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นนะคะ
อืมที่ขโมยคนที่ชอบขโมยของอะลูก
ก็ โอ
ขโมยของคน้อื่นไม่ได้
ฆ่าสามีนะคะ โทษของฆ่าสามี โอ้โห
นี่ด่านี่ผู้ที่ชอบด่าสามีเฟิร์สดูสิเห็นไหมชอบดุว่าสามีเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้โห พ่อคะ อันนี้คือการประพฤติผิดประเวณี หรือเป็นชู้กับภรรยาสามีของผู้อื่นนะคะ
นี่เฟิร์สเป็นชู้เป็นชู้เป็นลูกผัวเมียเป็นอย่างนี้
ก็จะขึ้นต้นงิ้วอย่างนี้เลยนะคะน้องๆ
นิ้วเขาจะรู้แน่เลยนะว่าตรงมันมีหนามแล้วเวลาเราปีน
ต้นงิ้วใช่
ร่างกายเราก็จะไปโดนหนามบาดทั้งตัวเลย
ใช่ ต้นงิ้วมันก็จะมีหนามแหลมคมนะคะ เวลาขึ้นไปมันก็จะบาดร่างกายนะคะ
อีแรงติดเนี่ยแล้วก็ขึ้นลงก็ต้องลงมาลงมาก็ขึ้นไปขึ้นลงขึ้นลงอยู่เรื่อยไป
ไม่อยู่
คน
ใช่
ตรงกลางอ่ะ
ใช่ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นไปก็จะโดนอีแรงนะคะ
อยู่ตรงกลางคุณจะเกาะได้นานแค่ไหนคุณก็ต้องรูดพ้น
พ่อมีปุ่มในมื
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ กรณีที่ใครพูดเท็จหรือโกหกหลอกลวงผู้อื่นนะคะ ก็ จะโดน ฉมวกนะคะ แทงตานะคะ แทงปากนะคะ โดนตัดลิ้นด้วยนะคะน้องๆ โอ้โห ภาพน่ากลัวมากๆเลยค่ะ ฉะนั้นน้องๆต้องไม่พูดโกหกนะคะ โทษของการหักหลังเพื่อนนะคะ ก็จะโดนฉมวกแทงหลังนะคะน้องๆ โทษของการรีดลูกกินยาฆ่าลูกหรือการทำแท้งนะคะ โอ้โห อันนี้คือ การดื่มสุราเมรัยจนหลงลืมสตินะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะพ่อ เขาเรียกว่า พ่อพ่อ
ขา
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นต้มๆเนี่ย
เออเขาเรียกว่ากระทะทองแดง
โดน กระทะทองแดงใช่ไหม
ใช่แต่ว่าถ้าสอนเด็กเรียกว่าลาวาเดี๋ยวจะเข้าใจกว่า
อ๋อ
ชื่อทองแดงเพราะถ้าเกิดเราตั้งไฟเดือด
อืม อันนี้พระพุทธเจ้าก็กำลังสอนสั่ง
ๆนรกก็จะเป็น
พวกสัตว์นรกทั้งหลายนะคะน้องๆ อันนี้คืออะไรคะ
นี่ขโมยค่ะ
ขโมยลักทรัพย์ผู้อื่นนะคะ ก็จะโดนตัดมือนะคะ นี่นะคะน้องๆ โอ้ น่ากลัวจริงๆค่ะ
ไม่เห็นไหมขนาด
เราอย่าทำชั่วกันเลยนะคะ อันนี้คืออะไรคะพี่เฟิร์ส
บุคคลผู้ทำลายพุทธศาสนา
โอ
ตาย
้
เอ้ยมีจิ้งจกสอยบนนั่นเหรอ ไหน
ไปค่ะเด็กๆค่ะ เดินค่ะ
อันนี้บุคคลผู้ฆ่าสัตว์ด้วยการวางพิษ
อืม
ก็วางยาสัตว์วางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่จริง
ก็อันนี้ก็จะเป็นแดนนรกนะคะน้องๆ
นี่นี่นี่บุคคลผู้ไม่มีจิตใจเมตตา ไม่ให้ทานไม่รักรู้จักบาป
มาดูไม่รู้จักชั่วดี ใช่ไม่จิต
บุคคลผู้เสพยาเสพสิ่งเสพติด
สิ่งเสพติดนะคะ
ก็เสพยาเสพติดทั้งหลาย แต่เราก็ผิดกัญชาก็ไม่ผิดกฎหมายนะ เคยผิดศีลทำอยู่บ้างกัญชา
แต่ก็ไม่
ก็ไม่ดีต่อร่างกาย
ก็ไม่ดีต่อร่างกายนะคะน้องๆ อย่าดีกว่าเนาะ อย่าลิอย่าลองเลยนะคะ
ละละเริงอบายมุขสนุกตามบาเสพเม บิดามารดาครูบาอาจารย์หันหลังให้พระ มีการโลภไม่เป็น
ปากก็เค็มเหมือนกัน เป็นเปรตเลยปากก็จะหลุดปากก็จะนิดเดียว ว่าจะกินอะไรก็จะหิวยังไงก็กินไม่ได้
ฟ้าเกิดวันอะไรลูก
อันรหัสปะ
ได้แล้ว
น้องฟ้าเกิดวันเสาร์ลูก
เอาใส่วันเสาร์เอาใส่วันเสาร์
ฟ้าเกิดวันเสาร์ลูก
นี่เนี่ยตัวนี้
ตู้ที่อยู่หลังเสาพอดีเลยวันเสาร์ตู้อยู่หลังเสาเนี่ย นี่ไงลูก
นี่ค่ะ
อ้อมไปทางคุณแม่หน่อย ใส่ได้ไหมลูก อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่ากันให้ใหม่ว่ากันให้นะ เจาะรูเห็นรูไหมครับ โอเค
ค่ะเขาเรียกว่าการทำบุญตามวันเกิดนะคะ
ไหว้พระเลยครับ
การทำบุญตามวันเกิดก็จะมีปรางของ พระแต่ละองค์
พระพุทธรูป
พระพุทธรูปแต่ละองค์ของแต่ละปางประจำวันเกิดนะคะ
เป็นเป็น
เอาหนูว่าอะไรคะ
ยืน
พฤหัสพฤหัสกับปลาสมาธิ
เอ้ยไม่ใช่
ทำไมพี่เฟิร์นไม่ไหว้อ่ะ
ปลาพฤหัสปลาสมาธิจริงๆ
เอาไหว้ทีหนึ่งหนึ่งสองสาม <laughs> โอเคค่ะ ไปค่ะเด็กๆ